ถ้ามีตกขาว สีขาว ลักษณะคล้ายนมบูด มีกลิ่นปกติไหม หรือว่าผิดปกติ มันจะรักษาอย่างไรแตกต่างจากตกขาวที่มีสีหรือเปล่า
ก็กลิ่นนมบูดนี่จะเป็นเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อรา ตกขาวมีสีขาวแต่มีกลิ่นนมบูดนะคะ ก็ไม่ปกติควรจะพบแพทย์นะคะ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็กลิ่นนมบูดนี่จะเป็นเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อรา ทีนี้ตกขาวนี่มันเหมือนกับเป็นอาการเล็กน้อยเนาะ
อา ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วตกขาวนมบูดก็เหมือนอาการเล็กน้อยไม่เห็นมีเลือดไม่เจ็บไม่ปวด แต่ไปตรวจดูนะคะ ว่าเป็นเชื้อราการติดเชื้อราไหม พอพูดถึงการติดเชื้อรา
อืม
มันจะลงรายละเอียดไปอีกว่าทำไมคุณถึงติดเชื้อรานะคะ
อาค่ะ
เช่นว่านุ่งคับอับชื้น เป็นเบาหวานนะกินของหมักของดองนะชอบกลั้นปัสสาวะไหม อันนี้การไปพบแพทย์เพื่อตรวจนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะทำให้เราทราบสาเหตุแล้วก็รักษาสาเหตุนั้นนะคะ ตกขาวก็ที่อันตรายก็คือตกขาวปนเลือด แต่ไม่ตกขาวทุกชนิดเรียกว่าต้องไปหาสาเหตุทั้งสิ้นเพื่อให้แก้ไข
ค่ะ
คือหลายคนมาด้วยตกขาวเป็นนมบูดนะคะ เป็นนมบูดบอกหูเป็นก้อนๆเลย
อืม
นะคะ ก็มาตรวจจริงๆแล้วพบว่าเป็น new case หรือเป็นเคสใหม่ของโรคเบาหวานเลย
โอ
ไม่รู้เลยว่าตัวเอ้งเป็นโรคเบาหวาน แต่ว่ามาเพราะว่ามันทนไม่ไหวมันคัน
ค่ะ
แล้วมันมีตกขาวไหลออกมา ก็มาหาจริงๆแล้ว สิ่งสำคัญกว่าตกขาวที่จะทำให้สุขภาพแย่หรือถึงกับชีวิตได้ก็คือกลายเป็นเบาหวาน บางคนมาเนี่ยน้ำตาล 300-400 ไปแล้ว นะคะ มาหาด้วยเรื่องตกขาวนะคะ
อืม
ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ตกขาวผิดปกติเราต้องไปตรวจนะคะ
ค่ะค่ะ
เพื่อนะคะ หาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ หลายคนก็บอกว่า
ค่ะ
เวลาไปก็เล่าประวัติให้หมอฟังเฉยๆพอไหม บางทีไม่พอนะคะ ก็ต้องดูเลยว่ามันเป็นอะไรนะคะ
<chuckles>
รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร